สวัสดีครับผมนะครับวันนี้มาพบมาปอกับครูเที่ยงนะครับในวันหยุดนะครับวันอาทิตย์ที่ 24 กรกฎาคม 2565 นะครับผม วันนี้นะครับก็จะมาส่งนะครับแกะกล่องนะครับคีย์บอร์ด Pastel Siamkey1 นะครับวันนี้ส่งไปที่ลูกค้าที่อำเภอ คุณวัฒนานะครับอำเภอตำบลเชิงชุมธาตุเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนครนะครับผมพร้อมหนังสือ นะครับอันนี้หนังสือเล่มนี้นะครับหนังสือครูเที่ยงนะครับคืออันนี้แถมกับไปในกล่องนะครับผม สำหรับคนที่ซื้อคีย์บอร์ดนะครับ Pastel Siamkey1 แล้วก็ ขาตั้งนะครับแถมเข้าไปนะครับแถมไปนี่แถมกระติดกันเข้าไปนะครับส่งไปนะครับเอามาแกะกล่องนะครับผม เรามานั่งแกะกล่องกันเลยนะครับ สำหรับหลายท่านที่ถามเข้ามานะครับ เรื่องของ จังหวะนะครับ หรือว่า USB นะครับ ก็สามารถอันนี้ก็คือเข้าสร้างฟอร์มคีย์บอร์ดได้นะครับ อันนี้ stand โน้ตแล้วก็ สาย USB นี้จะแถมเข้าไปในกล่องนะครับน้องอิมถือไว้ครับ ถือไว้นะครับ อย่างนี้ปึ๊บนะครับนี่ในกล่องนะครับ อันนี้แกะ กล่องไม่เยี่ยมนะครับอะแดปเตอร์ยังบ่ทันได้ใส่นะครับ ผมยังบ่ได้แกะนะครับเขาจะมา แกะกล่องเพื่อที่จะ เช็ค ว่ามันใช้ได้จริงไหมนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้ 4,500 บาทนะครับผมค่าส่ง เคอรี่นะครับค่าส่งนี่อธิบายฟังว่าค่าส่งเคอรี่ประมาณ 400เนาะค่าส่งเคอรี่นะครับ ตัวนี้ก็ เรามาแกะกล่องกันนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นเสียงนะครับผม เสียง นะครับที่ตั้งแต่13 128เป็นต้นไปนะครับก็จะเป็นเสียง อีสานนะครับผม เสียงของที่เขาเล่นใน ดนตรีหมอลำดนตรีแห่ว่าทั่วไป นะครับ แล้วก็จังหวะกลองนะครับ จังหวะกลองจากตรงนี้นะครับ ตั้งแต่000นะครับไล่มานะครับ ลำซิ่งสามชาอย่างนะครับโบลิโลนะครับสกา ลำพูไทยนะครับ อันนี้ไล่มานะครับ จนถึง023นะครับที่เป็นจังหวัดไทยนะครับ ตั้งแต่000ถึง023ก็คือรวมทั้งหมดกับคือ24จังหวะนะครับ ที่เป็นจังหวะอีสานจังหวัดไทยนะครับ เอามาเสียบอะแดปเตอร์ ตรงนี้นะครับ หลายท่านยังถามว่าต่อเข้าตู้แอมป์หมองใดนะครับ ต่อเข้าเครื่องขยายมิกเซอร์หมองใดใช้สองชุดได้นะครับ ชุดนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้จะเป็นแจ็คคูเนาะแบบนี้ก็จะเป็นแจ็ค phone หูหน่อยนะครับ ใส่ได้นะครับ ก็คือเปิดจากโทรศัพท์ เปิด สายที่เขาเปิดเสียงจากโทรศัพท์นะครับใส่ได้นำกันนะครับ แล้วก็ USB นะครับ MP3 เปิดตรงนี้ได้นะครับ ใส่ถ่านได้ SD card นะครับเปิดเพลงได้นะครับจากนี้ MIDI นะครับต่อคอมพิวเตอร์ แล้วก็ sustain นะครับเอามาเบิ่งกันนะครับผม ปึ๊บปิด volume เปิดสวิตช์นะครับปึ๊บไฟก็จะขึ้นมาดืดๆๆๆนะครับ โอเคนะครับ61คีย์61 rhythm นะครับใส่ได้นะครับ อันนี้เสียงก็คือ ข้อแตกต่างจากรุ่นที่ราคาถูกๆนะครับ คือซุ้มนั่นเนี่ยเขาเอ่นว่าจะไม่มี touching จะไม่มี ก็คือสิบ่มีคำว่าดังเบาว่าง่ายว่ากดคอยดังคอดังแห้งไปเลยนะครับ แต่รุ่นนี้สิสามารถตั้งได้ครับผม นี่ให้เขา กดคอย กดแห้ง มันจะดังตาม ว่าไงว่ามันจะดังตามหนักมือนะครับผมแต่ถ้ารุ่นน้อยก็นี่ รุ่นราคาถูกนะครับมันสิเฮ็ดบ่ได้นะครับมันสิดังซ้ำกันในเบิดนะครับผมแล้วที่นี่ เรามาดูที่เสียง นะบะ034อันนี้เสียงออร์แกน เราได้เสียงแล้วที่เราจะมาดู rhythm นะครับ rhythm ก็จะมีแต่โบเลโลนะครับโบเลโล นะครับไล่ไป001ลำพูไทยลำซิ่ง ไปมาครับกดลงครับ สามช่านะครับ ส่วนสามช่าตัวนี้ผู้เดียวติดตั้งไว้ ที่ ผู้เดียวติดตั้งไว้ที่0 M1 นะครับกดสโตค้างไว้ครับM1 นะครับที่นี่คุณจะสีให้อีกจังหวะหนึ่งก็คือ จังหวะดิสโก้นะครับ ดิสโก้นะครับคุณจะอยากให้อยู่ M2 ครับ มากดบันทึก M2 ครับ เดี๋ยวเล่นฟังนะครับ นี่คือการเล่น อาจจะว่าเมื่อกี้สังเกตว่าเขาสิเล่นจากดิสโก้เรามาสามช่านะผู้เทียงใส่การบันทึกอยู่2ปุ่มนี้เลยนะครับผมสังเกตว่าใช้เราไม่ต้องไปเปลี่ยนจังหวะอยู่นี่นะครับหรือเขาสิใส่เป็น จังหวะหมอลำนะพอกับมาที่019ก็ได้ครับมันมีหลายลำสิ่งนะครับผม เขาก็กดเล่นเขาก็บันทึกครับ กด finger บันทึก เอาเพิ่ม tempo ตรงนี้ครับ ซ่าอยากให้ซ่าก็กด tempo ลบนะครับ ซ่าลงมานะครับ เห็นไหมครับ หรือว่าเขาอยากให้เสียงดันดนตรีมันดังคอยลงกะกดตรงนี้ accom volume เห็นไหมครับเห็นไหมดับไปแล้วแต่เสียงดนตรีดังคือเก่าเลยครับเสียงคีย์บอร์ดดังคือเก่าแต่เสียงดนตรีดังเบาลงเขาก็เร่งขึ้นตรงนี้ เห็นไหมครับอันนี้คือเขาจะแยกกันนะครับ เขาจะแยกกันระหว่างเสียงคีย์บอร์ดกับเสียงดนตรีนะเขาสามารถปรับได้นะครับจะให้ดังเบาเขาก็ปรับตรงนี้ได้ ครับผมแล้วก็ส่วนของใน MP3 ก็คือควบคุมตรงนี้นะครับคือยังตัวที่คลิปก้อนครูเที่ยง เฮ็ดให้เบิ่งเนาะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงมีประมาณนี้อันนี้คือเซฟได้4ปุ่มนะครับเมื่อกี้ครูเที่ยงเซฟเบิ่งให้เบิ่ง2ปุ่มอันนี้คือเซฟได้อิสระ4ปุ่มนะครับแยกกันว่านี่เป็นเสียงหยังจังหวะหยังนะครับแยกกันได้นะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้พอเป็นแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ